โอ้ยอย่างงี้ไม่เรียก hiking แล้ว
เขาเรียกว่าเอากูมาทรมาน
มันเป็นเรื่องการเอาชีวิตรอดอย่างเงี้ยตรงเนี้ย
Survival
Survival
The
เออ
the survival only ได้เหรอ
survival เราก็มาถึงพื้นราบแล้วนะคะ ทุกคนไม่ได้
Yeah.
<laughs>
ฮะ
เราเราตรงถึงตรงพื้นราบ เพราะเราลงมาจากยอดเขานู้นประมาณเนี้ย เออ
ผิวแหลมหมดแล้วเนี่ย
เออ เราลงมาถึงพื้นราบ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงไหม
ถึงชั่วโมงเพราะจับเวลาอยู่ เพราะเราเริ่มลงมาประมาณเที่ยงอะตอนนี้บ่ายโมง
อ่าเดี๋ยวคอยดูเครื่องบิน
อะไร ตอนนี้เราก็เดินมาได้ประมาณสองชั่วโมงแล้ว เป็นไงบ้าง สภาพแต่ละคน
กินเถอะ
ถ้าทิ้งตอนนี้คือต้องเดินขึ้นภูนะไว้อะ
เฮ้ย มาถึงขนาดนี้แล้ว
ผมจะไม่ยอมทิ้งของไปเด็ดขาด
<laughs>
เพราะขากลับจะขึ้นฮอด้วย ขากลับ
ไม่ทิ้ง
ผมจะไม่ต้องเป็นภาระมาเดินเก็บไป
โอ้ตายแล้วแต่ละคน แอนดี้ happy one year anniversary ใช่ไหม
ครั้งเดียวทีนะ ฮันนีมูนทริป
ฮันนีมูนทริปพาไปพาไปไหนนะ
ขับรถขับรถสิบสี่ชั่วโมงไปข้างหน้า ฮันนีมูนทริป อันนี้คือ first first anniversary
เออ
อ่าเดินสิบไมล์
เดินสิบไมล์
ขับรถสี่ห้าสี่ห้าชั่วโมงครับได้สิบไมล์
เออ
ยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงตอนนี้เดินมาสองชั่วโมงแล้วไม่รู้ถึงไหนแล้วเนี่ย
เดินสิบไมล์ไม่ใช่ตัวเปล่า
โอ้
กับสัมภาระนอนสี่วัน เอาเลยพี่พี่ค้ำเดินค้ำเหมือนพายเรือ มันช่วยขาได้เยอะเลย
โอ้ยน้องหอยหลัง ขาไปแล้วนี่
ปวดไหล่ชิบหายเลย ปวดไหล่มาก เชี่ย
Thank you Andy
อ่า first year anniversary สุดยอดไปเลย
สุดยอด
<laughs>
ตำนาน
ว้าว
เราต้องสร้างตำนาน <laughs> เราต้องสร้างตำนานทุกเทศกาล
อันนี้ไมล์ที่เท่าไหร่ละ
ไม่รู้แต่ว่ารู้แค่ว่าอีก
น่าจะ
ใกล้ถึง
น่าจะอีกไมล์หนึ่ง
อ่าใกล้ถึง
เดินมายาวๆเลยเมื่อกี้อย่างทางแบบ สามไมล์แรกโคตรโคตรเดือด
ตอนนี้เดือดกว่าค่ะ ไม่ไหวแล้วขาจะหลุดแล้ว
อ่า มีคนหนึ่งขึ้นมาไปแล้วครับผม ไม่ไหว เดี๋ยวมาดูกัน ปลายทางเป็นยังไง
ดูคนเดินไม่ไหวแล้วหนึ่ง นี่ขี่ม้า
เป็นไงสุปายทริป
Very good.
Welcome to สุปาย
Welcome to Dubai. ฮะ ไม่ไหว